ทำยังไงก็ได้ให้มันโอนตังกลับมาหาเราให้ได้
ก่อนให้มันโอนตังเนี่ยให้มึงแปรงฟันก่อนไหม
ทำยังไงก็ได้นะ หลอกให้มันเนี่ยโอนตังกลับมาหาเราให้ได้
ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบ
ตามนั้นนะ
ตามนั้นไปทวงมาได้เลย
อือฮึ
ไปคุณตำรวจ
อ้าว คุณ เอ้ยไม่มีเรื่องอะไรหรอก คุณเป็นหนี้เขาโอนตังเขาไปสิบล้านบาท
เอ็งติดหนี้ฉันอยู่
เฮ้ยบ้าแล้ว
คืนมาเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
ถ้าทำงี้ไม่ถูกต้องนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
วางปืน
เฮ้ยไม่เอานะไอ้น้อง
ผมก็รู้ว่าผมเสี่ยงแล้วล่ะชีวิตผมไม่เหลืออะไรแล้วไง
เฮ้ยไงเราคุยกันได้นะ
คุณพูดอะไรเมื่อกี้คุณมาทวงตังค์อะไรผมอะ
เฮ้ยคือเฮ้ย
เฮ้ย
นั่งลง เฮ้ยดังจริงด้วย อ๋อใช่เหมือนกันนี่หว่า
เฮ้ย
คุกเข่าเดี๋ยวนี้
ปอกปืน ผมผมสู้ตายแล้วล่ะสู้ตายไอ้
เฮ้ย
มึงก็ปอกแทงกู
หมดเวลา สามวันถ้าคุณไม่ได้คุณแจ้งผม
ได้
แล้วผมจะกลับมาจัดการเขา
ขอบคุณมาก